ตอนที่ สามร้อยยี่สิบห้า ผู้หญิงของฉันเชิญคุณ เย่ฉางส่ายหัวทันทีและปฏิเสธความตั้งใจที่ดีของพวกเขา เขาจะเผชิญหน้ากับเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซเพียงอย่างเดียวเขาไม่มีจุดอ่อนอย่างไรก็ตามตระกูลหลี่นั้นแตกต่างออกไปพวกเขาอาศัยอยู่ในตระกูลหลี่มาหลายชั่วอายุคนดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะจากไป ยิ่งกว่านั้นพวกเขาจะวิ่งไปที่ไหนเมื่อเผชิญกับการไล่ตามอย่างไม่สิ้นสุดไม่มีที่สำหรับพวกเขาในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมด ยิ่งกว่านั้นด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของพวกเขามันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะหลบหนีการไล่ล่าของอีกฝ่าย แต่เขาแตกต่างตัวเขาเองมีพละกำลังมหาศาลแม้ว่าผู้คนจากเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซจะมาพวกเขาก็ไม่คู่ควรกับเขา ผู้เฒ่าโมเป็นเพียงศิษย์ชั้นนอกของวังสวรรค์หลัวเขาไม่มีค่าเลยและพวกเขาจะไม่ส่งผู้มีอำนาจมากมาย เขาสามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างง่ายดายแต่สำหรับตระกูลลี่พวกเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเทียบได้ ดังนั้นหลังจากพิจารณาอยู่พักหนึ่งเขาก็ปฏิเสธความตั้งใจดีของตระกูลหลี่โดยตรงโดยไม่ต้องคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ นอกจากนี้หลังจากการวิเคราะห์ของเขาเขายังขจัดความคิดของตระกูลหลี่พวกเขายังรู้ด้วยว่าตอนนี้เป็นการเคลื่อนไหวที่หุนหันพลันแล่น เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะนำทุกคนในตระกูลหลี่ไปใช้ชีวิตโดยไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอนในอนาคตแม้ว่าพวกเขาจะเต็มใจแต่เมื่อคนในตระกูลหลี่ได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่วังสวรรค์ใหญ่หลัวพวกเขาจะยังหนีไปด้วยกันหรือไม่เป็นไปไม่ได้ผลลัพธ์เดียวที่สามารถพิจารณาได้ก็คือทั้งครอบครัวลี่จะกระจุย พวกเขาจะต้องเผชิญกับผลที่ตามมาขององค์การยุบวง หลังจากที่ลี่จันเชียนลี่ฉังเตียนและลี่เมียออกเซียนได้ยินพวกเขาอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่เย่ชางปฏิเสธพวกเขาโดยตรง ตอนนี้ปัญหาของครอบครัวมูได้รับการแก้ไขแล้วจากนี้ไปครอบครัวลี่ของคุณและฉันจะไม่มีความผูกพันอีกต่อไปฉันจะไม่กลับไปหาครอบครัวลี่กับคุณอีกต่อไป มาเริ่มกันใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เย่ฉางเอ๋อกล่าวอย่างสบายๆผู้อาวุโสเย่นี่ลี่จันเชียนไม่ได้คาดหวังว่าสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆมันเกินจินตนาการของพวกเขาโดยตรง บอกตามตรงว่าพวกเขาต้องการแบ่งเบาภาระอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องการเล่นการพนันในกลุ่มครอบครัวราคานี้ถูกเกินไปจริงๆ แม้ว่าพวกเขาจะเห็นด้วยผู้อาวุโสและคนในตระกูลหลี่จะคิดอย่างไรครอบครัวใหญ่หลี่จะทำอย่างไรพวกเขาทั้งหมดเงียบไปพวกเขารู้ว่ามีหลายสิ่งที่เกี่ยวข้องมากเกินไปมันไม่ใช่สิ่งที่สามารถพูดได้ชัดเจนด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ และในบรรดาคนของตระกูลหลี่คนที่กังวลมากที่สุดคือหลี่เหมียวเซียน นางครุ่นคิดอยู่นานและหลังจากนั้นไม่นานนางก็พูดกับหลี่ชางเทียนว่าท่านพ่อถ้าไม่ใช่เพราะผู้อาวุโสเย่เคลื่อนไหวข้าอาจจะไม่สามารถออกจากลานเล็กๆนั้นไปตลอดชีวิตที่เหลือของข้าชีวิตฉันคงไม่สามารถสัมผัสได้ว่าการเป็นอิสระเป็นอย่างไรและฉันก็ไม่มีทุกอย่างที่มีในวันนี้ ความสำเร็จในปัจจุบันทั้งหมดของฉันมอบให้ฉันโดยผู้อาวุโสเย่ฉันไม่สามารถเห็นแก่ตัวและเฝ้าดูผู้อาวุโสเย่แบกรับทั้งหมดนี้เพียงลำพังได้คำพูดของลี่เมียออกเซียนเป็นเหมือนหนามที่เจาะเข้าไปในหัวใจของลี่ฉางเตียนและลี่จานเชียนโดยตรง ตอนนี้พวกเขาอารมณ์ไม่ดีแต่อย่างรวดเร็วดูเหมือนว่าลี่ฉางเตียนจะคิดอะไรบางอย่างและพูดกับลี่เมียออกเซียนว่าเซียนเออคุณหมายถึงอะไรท่านพ่อลูกสาวของท่านกำลังนอกใจลี่เมียออกเซียนคุกเข่าลงและพูดว่าฉันต้องการออกจากครอบครัวลี่และไปกับผู้อาวุโสเย่อะไรลี่ฉางเตียนยืนขึ้นโดยตรงออกจากตระกูลหลี่และติดตามผู้อาวุโสเย่จิตใจของเขาอยู่ในความโกลาหลนี่ไม่ใช่เพราะสิ่งอื่นใดแต่เนื่องจากลี่เมียออกเซียนเพิ่งแก้ไขอันตรายที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเธอและตอนนี้กำลังจะจากเขาไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมาลี่ฉางเตียนรู้ว่าลี่เมียออกเซียนต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใดและต้องการชดเชยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาไม่มีโอกาสแล้ว พูดตามตรงเขาไม่ได้คัดค้านการตัดสินใจของเธอในการติดตามผู้อาวุโสเย่มากนักตรงกันข้ามกลับมีความสุข เพื่อให้ได้มาซึ่งความโชคดีเช่นนี้นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่สามารถขอได้ เย่ฉางไม่ได้คาดหวังว่าลี่เมียออกเซียนจะตัดสินใจอย่างชัดเจน แม้แต่ไบเอาเซียนและนิ่งมันแมนก็ประหลาดใจหลังจากที่รู้ว่าเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสติดตามพวกเขา พวกเขายังคงสามารถประพฤติตนในลักษณะดังกล่าวได้เห็นได้ชัดว่าลี่เมียออกเซียนเป็นคนที่รู้วิธีตอบแทนความเมตตา วิธีที่พวกเขามองลี่เมียออกเซียนนั้นอ่อนโยนกว่ามาก คุณหลี่คุณไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ ฉันรักษาอาการบาดเจ็บของคุณแล้ว และปล่อยให้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา นี่เป็นบิดห่ามเกินไป ลี่เมียออกเซียนพยักหน้า เขาเพิ่งมาถึงโลกที่ยิ่งใหญ่และเขาได้ยั่วยุนิกาย Sunset Immortal Sect และ Great Luo Heavenly Palace แล้วเส้นทางของเขาจะไม่ราบรื่นในอนาคต ถ้าลี่เมียออกเซียนติดตามเขาเธอจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้น เธออาจตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังได้ทุกเมื่อ แม้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างแน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ดังนั้นการอยู่ในตระกูลหลี่จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ท้ายที่สุดบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเธอได้รับการแก้ไขแล้ว และเธอมีวิธีการเพาะปลูกของคัมภีร์ลึกลับขั้นสูงสุด แม้ว่าเธอจะสามารถเข้าถึง Eternal Realm ได้ในอนาคต แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับเธอที่จะไปถึง Void Realm แม้ว่าเธอจะพัฒนาเร็วขึ้นถ้าเธอปลูกฝังร่วมกับเขา แต่ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน เมื่อพิจารณาถึงทัศนคติที่แน่วแน่ของเย่ฉางลี่เมียออกเซียนก็รู้อยู่แล้วว่าความคิดนี้ไม่สามารถทำได้ จากนั้นลี่เมียออกเซียนติดตามสมาชิกในครอบครัวลี่ด้วยท่าทางผิดหวังและจากไป ในสนามฝึกสาวกหลายคนค่อยๆแยกย้ายกันไปพวกเขาแทบรอไม่ไหวที่จะจากไปในทันทีและหนีออกจากเมืองหลวงสวรรค์ หากวันหนึ่งวังเกรทลูโอเฮเวนลี่ส่งคนไปหาข่าวเย่ฉางพวกเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องแม้ว่าจะไร้เดียงสาก็ตาม พี่เย่เราจะทำอย่างไรต่อไป ไบเอาเซียนถาม ตอนนี้ตระกูลหลี่ไม่สามารถกลับมาได้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาจะไปที่ใดต่อไปสำหรับวิกฤตของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซเธอไม่สนใจเลยไม่ต้องพูดถึงว่าพวกเขายังไม่รู้ แม้ว่าพวกเขาจะรู้คนเหล่านี้จะไม่คู่ควรกับพี่เย่ ในหัวใจของเธอไม่มีใครเทียบได้กับเย่ชาง นิ่งมานแมนไม่ได้เอาจริงเอาจังอย่างไรก็ตามศัตรูทั้งหมดจะต้องพ่ายแพ้ในที่สุดแม้แต่ในอาณาจักรล่าง เธอไม่รู้ว่ารุ่นพี่ของเธออยู่ที่ไหนในตอนนี้ พี่น้องรุ่นพี่ของเธอมาถึงโลกกว้างเร็วกว่าที่พวกเขามาถึง เธอเคยติดต่อพวกเขาผ่านหินส่งเสียงมาก่อนแล้ว แต่ไม่มีการตอบกลับใดๆ เธอทำได้เพียงยอมแพ้อย่างช่วยไม่ได้ โดยคิดว่าอาจเป็นเพราะพวกเขาอยู่ไกลเกินไปหรือว่าพวกเขากำลังสำรวจพื้นที่ต้องห้ามอยู่ ณ ตอนนี้ ผู้เฒ่าชิงเฟิงมาหน้าเย่ฉางด้วยความเคารพและก้มตัวลง ทักทาย ฉันเป็นเพื่อนดาวอิสคิงเฟง เย่ฉางเอ๋อพยักหน้าเล็กน้อย ไบเอาเซียนและนิ่งมานแมนมองเขาด้วยความสับสนไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงออกมาข้างหน้า เฮ้เมื่อชายชราและคนอื่นๆเห็นเราพวกเขาทำเหมือนหนูเห็นแมวเจ้าไม่กลัวที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเราและถูกลงโทษโดยวังสวรรค์หลัวหรือ ไม่แน่นอน คิงเฟงยิ้มและมองไปที่นิ่งมานแมน เกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซเกือบจะทรงพลังเท่ากับสตาร์พาวิลเลียนของพวกเขาไม่มีใครสามารถทำอะไรกับคนอื่นได้ นอกจากนี้ผู้อาวุโสนิกายภายนอกเท่านั้นที่เทียบไม่ได้กับผู้อาวุโสนิกายชั้นในทั่วไป พวกเขาจะไม่ทำให้เรื่องยากสำหรับสตาร์พาวิลเลียนเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ นอกจากนี้พวกเขาจัดสถานที่เท่านั้นและไม่ยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำไมพวกเขาต้องกลัว สหายเต๋าข้าเป็นผู้รับผิดชอบศาลาดาราฉันชื่อชิงเฟิงผู้หญิงของฉันเชิญคุณ บทที่ สามร้อยยี่สิบหก มุ่งหน้าสู่อาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิด เย่ฉางสรีตาลงผู้หญิงของครอบครัวของเขา เธอจะต้องเป็นผู้หญิงที่ชั้นบนสุด เขาไม่รู้ว่าเธอตามมาหาเขาทำไมเขาจึงตัดสินใจไปดู อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่มีอะไรจะทำ จากนั้นภายใต้การนำของคิงเฟงพวกเขาทั้งสามก็มุ่งหน้าไปยังชั้นบนสุด พวกเขามาถึงที่ประตู ชิงเฟิงเคาะประตูและกล่าวด้วยความเคารพ ท่านหญิงเขาอยู่ที่นี่แล้ว เข้ามา เสียงไร้ตัวตนดังมาจากด้านในประตู จากนั้นประตูก็เปิดออกโดยอัตโนมัติ เมื่อเย่ฉางและอีกสองคนเข้ามาคิงเฟงก็ปิดประตูโดยอัตโนมัติ ข้าคิงเมงขอแสดงความนับถือต่อนายน้อยเย่ โมคิงเมงยังคงสวมผ้าคลุมหน้าและทักทายเย่ฉาง ตามข้อตกลงสาวใช้นำหม้อชาดาลูโออันหอมกรุ่นมาวางบนโต๊ะตรงกลาง กรุณาเพลิดเพลินกับมื้ออาหารของคุณ เย่ฉาง พยักหน้าและจ้องมองไปที่ผู้หญิงที่สวมชุดสีม่วง เขาพูดอย่างเฉยเมย ฉันสงสัยว่าทำไมคุณถึงเรียกฉันมาที่นี่คุณผู้หญิง เขาได้ฆ่าผู้อาวุโสของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซดังนั้นเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซจะไม่ปล่อยให้เขาไปอย่างแน่นอน แม้ว่าสตาร์พาวิลเลียนสามารถต่อสู้กับเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมเห็นได้ชัดว่าพวกเขามีแรงจูงใจอื่นที่จะมาหาเขาในเวลานี้ เห็นได้ชัดว่าสิ่งนี้ได้เกินราคาขององค์การล่วงละเมิดต่อเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลซแล้ว แน่นอนว่าด้วยอาณาจักรวิญญาณแห่งเทพในระยะเริ่มแรกของเขา เขาสามารถบอกได้ว่าเธอเป็นศิษย์หลักของศาลาดาราอย่างชัดเจน แม้ว่าจะเป็นวังมหาหลัวสวรรค์แต่ก็ไม่จำเป็นต้องทำให้พวกเขาขุ่นเคืองแก่ศิษย์หลักของสตาร์พาวิลเลียนเพื่อเห็นแก่ศิษย์นอกนิกาย นายน้อยเย่การแบกลับสวรรค์ของคุณนั้นไร้ที่ติ เพื่อให้สามารถบรรลุความสำเร็จดังกล่าวในระดับนี้ ฉันสงสัยว่าคุณมาจากนิกายอมตะคนไหน โมคิงเมงกล่าวด้วยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ในโลกทั้งใบเธอไม่พบศิษย์ที่เหมาะสมที่สามารถมีระดับการเพาะปลูกสูงเช่นเย่ชาง เธอสงสัยว่าเย่ชางไม่ได้มาจากทะเลทรายทางเหนือแต่มาจากโลกภายนอก แม้ว่าทะเลทรายทางตอนเหนือจะใหญ่มาก แต่ในโลกที่กว้างกว่านั้นมันเป็นเพียงหยดน้ำในมหาสมุทรมันดูไม่มีนัยสำคัญเกินไป เมื่อครู่นี้ผู้หญิงคนนี้ได้ทดสอบเขาแล้วแต่เธอยังไม่ยอมแพ้ เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้จักเธอเลยแต่ดูเหมือนว่าเธอสนใจเขามาก คุณกำลังคิดมากเกินไปฉันเพิ่งมาถึงโลกที่ยิ่งใหญ่และไม่ได้เข้าร่วมนิกายใดๆ เย่ฉางไม่ได้ปิดบังอะไร เขาไม่ได้สนใจคนอื่นที่รู้ภูมิหลังของเขาและไม่จำเป็นต้องปิดบังเรื่องนั้น ดวงตาของโมคิงเมงเป็นประกายเขาเพิ่งมาถึงโลกที่กว้างใหญ่และเขามีฐานการเพาะปลูกที่ทรงพลังอยู่แล้ว จากสถานการณ์การแข่งขันก่อนหน้านี้ชายผู้นี้เอาชนะผู้เฒ่าโมได้อย่างง่ายดาย อย่างน้อยที่สุดฐานการบ่มเพาะของเขาได้ก้าวข้ามช่วงเริ่มต้นของอาณาจักรจิตวิญญาณแห่งเทวะแล้ว ใครจะจินตนาการถึงความสามารถของเขาได้ ทรัพยากรของโลกเบื้องล่างมีจำกัดไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่มาสู่โลกที่กว้างใหญ่ล้วนเป็นคนฉลาดมาก เพื่อให้สามารถไปถึงดินแดนดังกล่าวในสภาพแวดล้อมเช่นนี้และมีอำนาจเหนือกว่าผู้ฝึกตนในโลกที่กว้างกว่า จะเห็นได้ว่าชายผู้นี้มีความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ภายในตัวเขา โมคิงเมงรู้สึกอยากรู้อยากเห็นอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้เย่ฉางไม่ได้เข้าร่วมนิกายใดๆซึ่งทำให้เขาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ฉันต้องการทำข้อตกลงกับนายน้อย แล้วยังไงล่ะ ข้อตกลง ความสนใจของเย่ฉางถูกป่องป่อง ข้อตกลงอะไร หลังจากนั้นโมคิงเมงได้เปิดเผยตัวตนและภูมิหลังของเธอ รวมถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ทำให้เย่ฉางตกตะลึงเล็กน้อย เขาคิดว่าตัวตนของอีกฝ่ายไม่เล็ก อย่างไรก็ตามความจริงที่ว่าตัวตนของเธอคือนักบุญหญิงของสตาร์พาวิลเลียนก็ยังเกินความคาดหมายของเขา ตามความเข้าใจของเขาสตาร์พาวิลเลียนเป็นผู้ปกครองที่สมควรได้รับในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมด เธอไม่ได้คาดหวังว่าจะมาตรงบริเวณชายแดนนี้ เมืองหลวงสวรรค์ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่พอใจกับการแต่งงานครั้งนี้มาก เย่ฉางคิดเพียงครู่หนึ่งและเข้าใจปมของเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้เขาได้สร้างความเกลียดชังให้กับเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสแล้วเป้าหมายของเขาเหมือนกับของโมคิงเมงเพื่อต่อสู้กับเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลส มันเป็นเพียงธรรมชาติของสถานการณ์ที่ต่างกัน เป้าหมายของเธอคือกำจัดพันธนาการขององค์การแต่งงาน และเขาก็เป็นผู้อาวุโสนิกายภายนอกของวังสวรรค์หลัว ถ้าฉันเห็นด้วยกับคุณฉันจะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลส เย่ฉางเอ๋อกล่าวอย่างตรงไปตรงมา แม้ว่าการฆ่าผู้เฒ่าโมในตอนนี้จะดึงดูดความสนใจของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสแต่พวกเขาก็จะไม่ได้รับความสนใจจากพวกเขา อย่างไรก็ตามหากเธอยอมรับเงื่อนไขของโมคิงเมงและทำให้ผู้คนในเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสอับอายในพิธีหมั้นของสตาร์พาเลสมันจะเป็นความอัปยศสำหรับพวกเขา ผลกระทบจะรุนแรงกว่าการฆ่าทุกคนภายนอก ฉันจะให้โมราอเมทิส หกสิบ กิโลกรัมเป็นการแลกเปลี่ยน โมคิงเมงยินดีที่จะเสียสละทุกอย่าง โมราอเมทิสเป็นสมบัติที่หายากแม้แต่ในสตาร์พาเลส โมราขนาดเท่าตะปูบรรจุพลังงานจิตวิญญาณที่สามารถช่วยให้จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิระยะแรกสามารถก้าวไปสู่อาณาจักรกึ่งจักรพรรดิระยะกลางได้โดยตรงโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ โมราอเมทิส หกสิบ กิโลกรัม นี่เป็นผลรวมมหาศาลแม้แต่เย่ฉางก็ยังผงะเล็กน้อย ด้วยโมฆะนี้นิ่งมันแมนและไบเอาเซียนจะสามารถก้าวจากจักรพรรดิไปสู่อาณาจักรแห่งพระเจ้าได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้หินโมราอเมทิสยังสามารถปรับปรุงความเข้าใจของผู้ฝึกฝนทำให้ร่างกายอบอุ่นและปรับปรุงจิตวิญญาณของพวกเขา มันเปรียบได้กับที่มาของเฮเวนลี่ดาว เพื่อที่จะสามารถเอาหินโมราอเมทิสออกมาได้มากขนาดนี้ ใครๆก็นึกภาพว่าเธออยากจะแยกทางออกจากการแต่งงานครั้งนี้มากแค่ไหน นิ้วของเย่ฉางเคาะบนโต๊ะอย่างต่อเนื่องในขณะที่เขาพูดสองเท่าของจำนวนนั้น เพื่อให้สามารถยกน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมได้อย่างง่ายดาย เห็นได้ชัดว่าเธอยังมีอีกมากในมือ สำหรับนิกายขนาดใหญ่เช่นนี้ถือว่าหายาก ในสายตาของคนทั่วไปจำนวนเงินนั้นไม่สามารถหยั่งรู้ได้ ก็ได้ตกลง โมคิงเมงตอบทันที เมื่อไร สามเดือนต่อมาในห้องโถงหลักสตาร์พาวิลเลียน หลังจากพูดเรื่องนี้แล้วโมชิงเหมิงก็นำโมราอเมทิส หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมจากวงแหวนรอบนอกของเธอออกมาแล้วมอบให้เขา เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะเอาโมราหนีไปหรือ เย่ฉางเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม คนเย่อหยิ่งเช่นคุณดูถูกโมราจำนวนนี้ เนื่องจากฉันเชื่อในตัวคุณฉันจะไม่สงสัยในคำพูดของคุณ ตกลงฉันจะไปตามที่สัญญา เย่ฉางยืนขึ้นและกำลังจะจากไปเมื่อเขาถูกหยุด จากนั้นโมคิงเมงก็หยิบโมราอีก สามสิบ กิโลกรัมออกมาแล้วโยนให้เขาโดยพูดว่า ฉันต้องไปที่ดินแดนแห่งการเกิดใหม่เพื่อเอาบางอย่าง ฉันอยากให้คุณไปกับฉัน ดินแดนแห่งการกลับชาติมาเกิด เย่ฉางรู้จักสถานที่นี้โดยธรรมชาติอยู่ทางตอนใต้ของทะเลทรายทางตอนเหนือ มันเต็มไปด้วยสัตว์อสูรและม่านควันพิษนับไม่ถ้วน ว่ากันว่ามีสัตว์อสูรอยู่ในนั้นด้วย และถ้าใครไม่ระวังพวกมันก็จะตาย แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ระดับสูงสุดก็ยังถูกฝังอยู่ในนั้น ใครจะจินตนาการได้ว่ามันอันตรายแค่ไหน เมื่อทิ้งโมราในมือของเขาเย่ฉางก็ต้องการไปยังดินแดนแห่งการเกิดใหม่และฝึกฝนพลังแห่งการเกิดใหม่จากเกรดดาวสามพัน เหตุผลที่ดินแดนแห่งการกลับชาติมาเกิดนั้นช่างน่ากลัวเพราะว่ามันมีพลังแห่งการเกิดใหม่ มันสามารถระงับแก่นแท้ที่แท้จริงในร่างกายและทำให้พวกมันดอรอปออาณาจักรอันยิ่งใหญ่ นี่คือสาเหตุที่มหาจักรพรรดิจำนวนมากเสียชีวิตที่นั่น แม้จะไม่มีโมราเย่ฉางก็ยังไปที่ดินแดนต้องห้ามแห่งการเกิดใหม่อีกครั้ง ตอนนี้เขามีโมราและสามารถไปจุติเพื่อฝึกฝนพลังแห่งการกลับชาติมาเกิดได้ ทำไมล่ะ เราจะออกเดินทางในสามวัน นอกจากนี้ฉันได้จัดเตรียมที่พักไว้ให้พวกคุณทุกคนแล้ว คุณสามารถตามคิงเฟงและตรงไปที่นั่นได้ หลังจากนั้นเย่ฉางก็ตรงไปยังสถานที่ที่พวกเขาจะอยู่ สถานที่นั้นอยู่ภายในสตาร์พาวิลเลียนซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ชั่วคราว ทิวทัศน์นั้นสวยงามและชัดเจน บทที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด ผู้อาวุโสเย่ช่วยข้า ในห้องใต้หลังคาชั้นบนสุด คุณหนูคุณจะไปที่อาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดจริงๆเหรอ คนใช้ถามด้วยความเป็นห่วง อันตรายของอาณาจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดนั้นเป็นที่รู้จักกันดีทั่วทั้งทะเลทรายทางตอนเหนือ ทำให้ผู้ฝึกตนทุกคนสั่นสะท้านด้วยความกลัวทุกครั้งที่ได้ยินเรื่องนี้ ผู้หญิงของพวกเขาเป็นคนแบบไหน เธอมีร่างกายอันล้ำค่าหากมีอันตรายใดๆท้องฟ้าทั้งหมดอาจจะพังทลายลง ยิ่งกว่านั้นยังมีสัตว์ร้ายมากมายซ่อนตัวอยู่ภายใน เนื่องจากมีเอกลักษณ์เฉพาะหลายคนจึงต้องการจากนิกายหรือคนชั่วร้ายจากหลักคำสอนของมาร ทั้งหมดจึงวนเวียนอยู่รอบๆกับดักความตายเพื่อกลับชาติมาเกิดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกจับ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายมาก แน่นอนว่ายังมีโอกาสมากมายอยู่ภายใน มีสมบัติล้ำค่าทางสวรรค์และทางโลกทุกประเภท บางทีหลังจากที่คนเหล่านั้นได้รับพวกเขา ความแข็งแกร่งของพวกเขาอาจเพิ่มขึ้น Reincarnation Realm เป็นกระแสน้ำวนที่อันตราย ตราบใดที่มีคนเข้ามามันก็เหมือนกับถูกโยนลงไปในเมฆแห่งสายฟ้า ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะเผชิญกับความเสี่ยงประเภทใด ถูกเตองอ ฉันมุ่งมั่นที่จะได้รับสิ่งนั้น โมคิงเมง กล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว ความแข็งแกร่งของเธอติดอยู่ที่ระยะเริ่มต้นของอาณาจักรวิญญาณแห่งพระเจ้า หากเธอต้องการก้าวหน้าต่อไปเธอต้องได้รับสิ่งนี้ มะเฟือง นี่เป็นสมบัติทางธรรมชาติที่หายาก มันมีศักยภาพที่จะสนับสนุนเทคนิคการฝึกฝนที่เธอฝึกฝน มันสามารถช่วยให้เธอก้าวหน้าได้อย่างราบรื่น ตราบใดที่เธอก้าวไปสู่ระดับกลางของอาณาจักรวิญญาณแห่งพระเจ้า เธอก็จะมีความมั่นใจมากแม้ว่าเธอจะต่อต้านการแต่งงาน ในทะเลทรายทางตอนเหนือทั้งหมดอาณาจักรสูงสุดที่มีคนคือเวทีกลางของอาณาจักรสวรรค์ผู้รอบรู้ พ่อของเธอโมยูชูเป็นผู้เชี่ยวชาญของเศษ Heaven Realm คู่หมั้นของเธอลูกชายศักดิ์สิทธิ์ของ Great Luo Heavenly Palace ไบซิมูกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของ Godly Spirit Realm ตอนนี้เธออยู่ที่เวทีกลางของ Godly Spirit Realm เธอสามารถเยาะเย้ยเขาได้ในพิธีหมั้น ณ ตอนนี้ในภาคตะวันออกของทะเลทรายทางเหนือ มีห้องโถงใหญ่ที่ทอดข้ามฟ้าทั้งเก้า ท้องฟ้าทั้งหมดเต็มไปด้วยการไหลเวียนของเสน่ห์ดาวเทคนิคเกรดดาวผสมผสานกันทำให้ดูไม่ธรรมดา มีป้ายสีม่วงทองด้านบนที่มีคำสามคำเขียนอยู่ สตาร์พาวิลเลียน เจ้ารู้หรือไม่ว่าหญิงสาวไปไหน ที่ที่นั่งอันทรงเกียรติบนแท่นสูงนั่งชายวัยกลางคนที่มีคิ้วเหมือนดาบและดวงตาที่ดุร้าย ไม่มีร่องรอยของออร่าอยู่บนร่างกายของเขา แต่มันทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ ความกดดันนั้นหายใจไม่ออก ผู้นำนิกายคุณหนูตอนนี้อยู่ในเมืองหลวงสวรรค์ ยามกล่าวด้วยความเคารพ เมืองหลวงสวรรค์ โมยูชูคิดเกี่ยวกับมันตั้งแต่ที่วังสวรรค์หลัวส่งคนมาหารือเกี่ยวกับการมั่นหมายเมื่อนานมาแล้ว ลูกสาวของเขาออกไปข้างนอกด้วยความโกรธเมื่อเธอรู้ ไบซิมูไม่ใช่คนเลวในฐานะบุตรศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่เขามีความสามารถเท่านั้น แต่เขายังได้รับความเคารพอย่างสูงในนิกายอีกด้วย ได้เป็นสหายดาวก็ไม่เลว ทั้งสองนิกายสนับสนุนซึ่งกันและกันและเดินไปสู่ความแข็งแกร่งที่มากขึ้นด้วยกัน อย่างไรก็ตามลูกสาวของเขาปฏิเสธที่จะตกลงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นและหนีออกจากบ้าน เธอยังบอกว่าเธอต้องต่อสู้เพื่อความสุขของเธอเอง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้โมยูชูรู้สึกปวดหัวมันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดที่ทำให้เสียเขามากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะไปเมืองหลวงสวรรค์ยังมีเวลาอีกสามเดือนก่อนการสู้รบคงจะดีถ้าเธอได้พักผ่อน หัวหน้านิกายฉันพบผู้อาวุโสของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสในเมืองหลวงโมเฟงคำพูดของผู้พิทักษ์ทำให้โมยูชูตกตะลึง เมืองหลวงเป็นเพียงพื้นที่ชายแดนทำไมคนของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสไปที่นั่น เป็นไปได้ไหมที่พวกเขารู้ว่าโมคิงเมงอยู่ที่ไหน ถ้าคนนี้ถูกส่งมาโดยไบซิมูมันก็สมเหตุสมผล แต่ในวินาทีถัดมาคำพูดของผู้พิทักษ์ทำให้เขาขมวดคิ้ว อะไร ผู้คนในวังเกรทลูโอเฮเวนลี่ถูกชายหนุ่มคนหนึ่งฆ่าอาณาจักรวิญญาณเทพกรงเล็บวิญญาณเนเธอไรท์ความแข็งแกร่งของเกรทลูโอเฮเวนลี่พาเลสเป็นที่รู้จักกันดีในทะเลทรายทางตอนเหนือ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนกล้ารุกรานวังมหาหลัวสวรรค์ แม้แต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความกล้าหาญของชายผู้นี้ เอาละอยู่ใกล้ๆแต่อย่าเปิดเผยที่อยู่ของคุณถ้ามีอะไรรายงานกับฉันทันที หลังจากพูดอย่างนั้นโมอวิซูก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย ยามก็หายตัวไปและห้องโถงก็เงียบอีกครั้งณลานเล็กๆของสตาร์พาวิลเลียน ลานบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้นานาพันธุ์ เมื่อเทียบกับตระกูลหลี่แล้วมันดูสง่างามกว่ามาก เย่ฉางและอีกสองคนนั่งอยู่ที่ลานบ้าน พี่เย่คุณตกลงจริงๆหรือไม่ที่จะปล่อยให้เธอไปที่กับดักความตายของจุติ ไบเอาเซียนถาม เดทรับการกลับชาติมาเกิดนั้นอันตรายเกินไป เธอไม่ต้องการให้เย่ฉางเสี่ยง ยิ่งกว่านั้นจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ และเธอก็พูดถึงเป้าหมายแบบนั้น ไม่ว่าเธอจะมองอย่างไรเธอก็รู้สึกว่ามันแปลกไปเล็กน้อย ไม่ต้องกังวล ฉันจะไม่ไปที่ดินแดนต้องห้ามแห่งการกลับชาติมาเกิดเพราะเธอ ฉันมีเหตุผลของตัวเอง เย่ฉางรู้ว่าพวกเขาสองคนกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่มีอะไรมากไปกว่าการกังวลเรื่องความปลอดภัยของเขา ถ้าเขาไม่ไปหากมีอันตรายเขาจะไปถึงจุดสูงสุดของศิลปะการต่อสู้ได้อย่างไร ถ้าเขาต้องการที่จะกลายเป็นโรงไฟฟ้า เขาจะต้องท้าทายสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่ตลอดเวลา ในบรรดาเกรดดาวสามพันพลังขององค์การกลับชาติมาเกิดนั้นน่ากลัวมาก ถ้าเขาสามารถฝึกฝนมันได้สำเร็จจริงๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของเขาอย่างมาก ขณะที่เขาพูดเขาหยิบโมราอเมทิสหกสิบกิโลกรัมและมอบให้พวกเขา คุณไม่จำเป็นต้องไปในครั้งนี้ เน้นปลูกที่นี่ ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ ก่อนที่ไบเอาเซียนจะตอบโต้นิ่งมันแมนก็ลุกขึ้นและพูดว่า อาจารย์คุณไม่พาพวกเราไปด้วยเหรอ เขาละทิ้งพวกเขาเหรอฮึมเป็นไปได้ไหมที่คุณชอบเธอและต้องการอยู่คนเดียวกับเธอ นี่คือเหตุผลที่คุณไม่ต้องการให้เราไปกับคุณหรือไม่ มันไม่น่าแปลกใจเลย นายไม่ดีนายใจร้าย หนิงหมานอหอม่านพึมพำกับตัวเอง คุณเข้าใจผิดแล้วฉันจะเข้าไปฝึกฝนพลังแห่งการกลับชาติมาเกิด ฉันไม่สามารถดูแลพวกคุณที่นั่นได้ ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ อาณาจักรแห่งการเกิดใหม่นั้นอันตรายมาก ไม่จำเป็นต้องไปด้วยกันเมื่อฉันกลับมาเราจะไปที่สตาร์พาเลสด้วยกัน น้ำเสียงของเย่ชางมีความมุ่งมั่น ไบเอาเซียนยอมรับอย่างรวดเร็วท้ายที่สุดเธอเพียงแค่ต้องฟังสิ่งที่บราเดอร์เย่พูด อย่างไรก็ตามนิ่งมันแมนยังคงโกรธเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญกับอำนาจของอาจารย์ของเธอไม่มีอะไรที่เธอสามารถทำได้ หลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้วยังมีเวลาอีกสามวันจะถึงวันออกเดินทาง เขาพร้อมที่จะฝึกฝนกฎแห่งแรงในช่วงสามวันนี้ ในบรรดาสามพันดาวที่ยิ่งใหญ่กฎแห่งแรงสามารถอยู่ในอันดับต้นๆได้อย่างต่อเนื่องพลังในตัวมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก ไม่ว่าคุณจะมีกี่เทคนิคหรือความสามารถศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหนก็ตาม มันจะทำลายมันได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว นี่คือพลังของกฎแห่งแรง ณ ตอนนี้สมาชิกในครอบครัวหลี่มาที่ประตู มันคือลี่ฉังเตียนของตระกูลลี่มีร่องรอยของความวิตกกังวลบนใบหน้าของเขา เขาไม่ได้เข้าไปในประตูแต่ได้ยินเสียงกังวลของเขา ผู้อาวุโสเย่ช่วยข้าด้วย บทที่ สามร้อยยี่สิบแปด แต่ละคนเลือกนิกาย ผู้อาวุโสเย่มันคือโชคชะตา ลี่ฉางเตียนรู้สึกกังวล มีอะไรผิดปกติ เย่ฉางเกอถามด้วยความสงสัย ดูจากหน้าตาแล้วมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามตระกูลมู่ซึ่งเป็นคู่แข่งของตระกูลหลี่ได้ถูกทำลายลง ในเมืองหลวงสวรรค์ทั้งหมดไม่มีใครสามารถคุกคามการดำรงอยู่ของตระกูลหลี่ได้ เป็นไปได้ไหมว่าผู้คนจาก Great Luo Heavenly Palace มาถึงอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสเย่ ลิงเออถูกจับโดยผู้คนจาก Sunset Immortal Sect ขอให้ตระกูลหลี่มอบตัวฆาตกรในนิกายของพวกเขา หากพวกเขาไม่สามารถพาฆาตกรออกมาได้ภายในสามวัน ลิงเอ๋อจะตกอยู่ในอันตราย พวกเขาอยู่ตรงกลางขององค์การประชุมครอบครัวเมื่อมีคนบุกเข้ามาลี่เมียออกเซียนก็ไม่สามารถจับคู่กับอีกฝ่ายได้ดังนั้นพวกเขาจึงพาลี่เมียออกเซียนออกไป สามวันต่อมาพวกเขาได้รับคำสั่งให้นำฝ่ายตรงข้ามที่ฆ่า Sunset Immortal Sect มาที่นิกายของพวกเขา ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะฆ่าลี่เมียออกเซียนทันที แม้ว่าความแข็งแกร่งของตระกูลหลี่จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ก็ยังไม่คู่ควรกับการกดขี่ของนิกายซันเซ็ตทออมตะ ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมองหาเย่ชาง นิกายซันเซ็ตทออมตะ เขานึกถึงผู้ฝึกตนกึ่งจักรพรรดิสูงสุด สิบสอง คนที่เขาสังหารในนครหลวงสวรรค์เมื่อเขามาถึงโลกที่ยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรก เนื่องจากเขาเป็นคนที่เริ่มต้นสิ่งนี้ เขาจะแก้ไขมันอย่างแน่นอน หลังจากส่งหลี่ฉางเทียนออกไปเขาก็ถามหาที่ตั้งของนิกาย Sunset Immortal Sect และบินตรงไปยังนิกายของพวกเขา ครั้งนี้เขาไม่ได้พานิ่งมันแมนและไบเอาเซียนมาด้วยพระองค์ตรัสสั่งพวกเขาแทนสามวันต่อมาเขาบอกโมคิงเมงให้รอสักครู่ เมืองหลวงสวรรค์ยังคงอยู่ห่างจากนิกาย Sunset Immortal ค่อนข้างมากอย่างไรก็ตามด้วยฐานการฝึกฝนของเขาเขาจึงมาถึงเชิงเขาอย่างรวดเร็ว Sunset Immortal Sect ตั้งอยู่ที่ยอดเขา Sunset Mountain มันยิ่งใหญ่และสง่างามผ่านช่องว่างของใบไม้เราสามารถเห็นความกว้างใหญ่ของนิกายได้อย่างชัดเจน ที่หน้าประตูภูเขาเย่ฉางมาที่นี่โดยตรงแต่ถูกหยุดโดยสาวกสองคนที่เฝ้าประตูภูเขา คุณคือใคร นิกายนี้เป็นพื้นที่ต้องห้ามห้ามบุคคลภายนอกเข้าไป บูม โดยปราศจากข้ออ้างใดๆเย่ฉางได้ทำลายประตูภูเขาของพวกเขาโดยตรง สาวกทั้งสองตกใจทันที พวกเขาเคยเห็นคนที่มีอำนาจมาก่อน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นคนที่มีอำนาจเช่นนี้ เขาไม่ได้พูดอะไรและทุบประตูภูเขาของพวกเขาทันที นี่เป็นการดำเนินการแบบไหน ก่อนที่พวกเขาจะตอบสนองเย่ฉางก็เข้ามาโดยตรง รายงานผู้อาวุโสนิกายอย่างรวดเร็ว มีคนบุกเข้ามาโดยไม่ลังเล เห็นได้ชัดว่าพวกเขากำลังคิดมากเกินไป ทันทีที่นิกายถูกทำลายก็มีเสียงขนาดใหญ่ดังขึ้นทั่วทั้งนิกาย Sunset Immortal Sect ในชั่วพริบตากระแสแสงมากกว่าสิบสายก็พุ่งขึ้นบนท้องฟ้าและปิดกั้นเส้นทางของเย่ชาง คุณคือใคร ทำไมคุณถึงบุกเข้ามาในนิกายของเรา หากคุณไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ฉันจะไม่ไว้ชีวิตคุณ ผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจ ประตูหลักของนิกายคือความภาคภูมิใจของนิกาย หากข่าวว่ามันถูกทำลายกระจายออกไป นิกาย Sunset Immortal ก็ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ไม่ว่าบุคคลนี้จะมีเหตุผลที่ถูกต้องหรือไม่ พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยเขาไป เหตุผลที่พวกเขากล่าวว่านี่คือการหาเหตุผลที่ถูกต้องในการย้าย สิ่งนี้ทำให้นิกายของพวกเขาดูเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณอุ้มผู้หญิงที่คุณจับเมื่อวานนี้ไว้ที่ไหน ปล่อยเธอไป ฉันเตรียมการดำเนินการทั้งหมดตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่แล้วเธอไม่มีประโยชน์สำหรับคุณ เย่ฉางกล่าวอย่างเฉยเมย แม้ว่าเขาจะถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้อาวุโสมากกว่าสิบคน แต่เขาก็ไม่แสดงความกลัวใดๆ เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของผู้อาวุโสก็มืดมน ผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิระดับสูงสุดมากกว่าสิบคนเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ในทุกนิกาย เป็นคนเดียวที่ทำให้พวกเขาสูญเสียผู้เชี่ยวชาญมากกว่าสิบคน มันยกโทษให้ไม่ได้ ในเวลานี้คุณยังคงคิดถึงคนอื่นเป็นการดีกว่าที่จะดูแลตัวเองคุณค่าสาวกของนิกายของเราและจิตวิญญาณของคุณจะถูกทำลายในวันนี้หุบปาก เย่ฉางโจมตีโดยตรงไม่มีใครเห็นเขาเคลื่อนไหวแต่ผู้เฒ่าของพวกเขาถูกส่งตัวไปและพุ่งชนยอดเขาที่อยู่ห่างไกลด้วยการระเบิดดังก้อง อะไร คนเหล่านี้ตกใจ เพียงแค่แกว่งอย่างเรียบง่ายผู้อาวุโสเฟิงหลี่ของพวกเขาเป็นง่อย เราต้องรู้ว่าความแข็งแกร่งของผู้เฒ่าเฟิงหลี่อยู่ในระดับกลางในหมู่พวกเขา กระนั้นเขาก็ถูกบดขยี้อย่างง่ายดาย ความแข็งแกร่งของบุคคลนี้น่ากลัวเพียงใด ไม่น่าแปลกใจที่เขาสามารถสังหารผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิสูงสุดกว่าโหลในนิกายของพวกเขาได้ ผู้เฒ่าโจรผู้นี้มีพลังมหาศาลมาโจมตีด้วยกันเถอะ ผู้อาวุโสมองหน้ากันและมีคนแนะนำ คนอื่นๆพยักหน้าความจริงปรากฏต่อหน้าต่อตาพวกเขา พวกเขารู้ว่าเย่ฉางน่ากลัวเพียงใดดังนั้นพวกเขาจึงโจมตีเขาด้วยกัน วิชาดาบสังหารพระเจ้ามหาสมุทรไร้ขอบเขตความเศร้าโศกหิมะโปรยปรายในโลกแห่งมนุษย์ ผู้อาวุโสแต่ละคนใช้ท่าไม้ตายของตัวเอง ชั่วขณะหนึ่งพลังวิญญาณก็เพิ่มขึ้นและดอกบัวสีทองก็พุ่งขึ้นจากพื้นดิน รัศมีอันทรงพลังพุ่งเข้าหาเย่ชาง การโจมตีเหล่านี้รวมตัวกันที่จุดกึ่งกลางและระเบิดด้วยพลังอันทรงพลัง อากาศสั่นสะเทือนและสาวกบางคนถูกกดลงกับพื้นโดยตรง พวกเขาแสดงสีหน้าหวาดกลัว พลังนี้น่ากลัวเกินไปถ้ามันกระทบฉันฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันกลัวว่าคุณจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ ฉันไม่รู้ว่าการโจมตีของผู้เฒ่าจะสามารถเอาชนะชายหนุ่มคนนี้ได้หรือไม่ การโจมตีของเย่ฉางในตอนนี้น่ากลัวเกินไปพวกเขาไม่เห็นการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนก่อนที่ผู้อาวุโสเฟิงหลี่จะถูกส่งโดยตรงให้บิน แม้ว่าผู้อาวุโสของพวกเขาจะน่ากลัวมากเช่นกัน เมื่อเทียบกับชายหนุ่มคนนี้พวกเขาดูเหมือนจะถูกปลดระดับลงไป ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีคนโจมตีมากมาย แต่ก็ยังไม่มีความมั่นใจมากนัก เมื่อมองไปที่การโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวเย่ฉางไม่ได้แสดงความกลัวแม้แต่น้อยบนใบหน้าของเขา เขาปล่อยฝ่ามือขนาดใหญ่ออกมาโดยตรงและก้าวไปข้างหน้าอย่างสง่างาม ระเบิดมันไปยังการโจมตีของผู้อาวุโสเหล่านี้ ภายใต้การโจมตีนี้ปราณจิตวิญญาณในโลกก็ระเบิดทันที รอยฝ่ามือสีทองขนาดมหึมาปกคลุมความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขต และแม้แต่ความว่างเปล่าก็ระลอกคลื่นไปด้วย มันน่ากลัวมาก การปะทะกันของกองกำลังทั้งสองระเบิดโดยตรงด้วยความบูม การโจมตีของผู้เฒ่าของพวกเขาถูกทำลายในทันที และฝ่ามือสีทองที่น่าสะพรึงกลัวส่งผู้อาวุโสโหลบินไป พวกเขาล้มลงกับพื้นอย่างหนักและกระอักเลือดออกมาเต็มปาก มันเป็นไปได้อย่างไร พวกเขาโจมตีพร้อมกันนับสิบหรือมากกว่านั้น แต่พวกเขาก็ยังพ่ายแพ้ พวกเขาสามารถเอาชนะจักรพรรดิผู้สูงสุดได้ แต่พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะสู้ชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้แม้แต่รอบเดียว เขาอยู่ในอาณาจักรมหึมาแบบไหน การฝึกฝนเป็นสิ่งที่ขัดกับสวรรค์ และพวกเขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับความทุกข์ภายในเย่ฉางดูเด็กมากแต่ถึงกระนั้นเขาก็เหนือกว่าพวกเขาโดยตรง สิ่งนี้ทำให้พวกเขาหวาดกลัวแต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็รู้สึกท้อแท้อย่างยิ่ง คุณคุณเป็นใครกันแน่ บทที่ สามร้อยยี่สิบเก้า ความสิ้นหวังของนิกายอมตะพระอาทิตย์ตก คุณเป็นใครในโลกใบนี้ ผู้อาวุโสเหล่านี้ล้วนตกใจ ไม่เพียงแต่เย่ฉางบล็อกการโจมตีของพวกเขาเขายังส่งพวกเขาบิน เดิมทีพวกเขาคิดว่าไม่ว่าเย่ฉางจะแข็งแกร่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีรวมกันได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกินความคาดหมายมาก ไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้นแม้แต่การแสดงออกของสาวกที่เฝ้าดูก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แม้ว่านิกาย Sunset Immortal Sect จะไม่ใช่หนึ่งในนิกายดินแดนศักดิ์สิทธิ์โบราณเหล่านั้น แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกัน อย่างไรก็ตามนิกายดังกล่าวถูกชายหนุ่มนิรนามพลิกคว่ำโดยตรง เป็นไปได้อย่างไร ผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเจ้ายังไม่บอกข้าข้าก็ไม่รังเกียจที่จะทำลายนิกายของเจ้า เย่ฉางเอ๋อกล่าวอย่างตรงไปตรงมา หากพวกเขารู้ว่าอะไรดีสำหรับพวกเขาเย่ฉางก็ไม่รังเกียจที่จะปล่อยพวกเขาไป หากพวกเขายังคงปฏิเสธที่จะรับรู้ เขาจะไม่รู้สึกผิดใดๆแม้ว่าเขาจะทำลายนิกายนี้ พวกเขาได้นำสิ่งนี้มาสู่ตนเองพึ่งหญิงถ้าผู้นำนิกายของเราอยู่ที่นี่ คุณจะหยิ่งได้อย่างไร ผู้นำนิกายของพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในอาณาจักรวิญญาณแห่งพระเจ้า คราวนี้เขาอยู่อย่างสันโดษเพื่อบุกทะลวงไปสู่ขั้นกลางของอาณาจักรวิญญาณแห่งพระเจ้า ถ้าผู้นำนิกายของพวกเขาอยู่ที่นี่ เขาจะยอมให้เด็กหนุ่มผู้นี้อวดดีที่นี่ได้อย่างไร เป็นไปได้ว่าเมื่อผู้นำนิกายของพวกเขาตบเขา เด็กคนนี้จะถูกทุบให้เป็นชิ้นๆ สร้างรูปแบบ หลังจากตะโกนโกรธของผู้อาวุโสคนหนึ่ง ผู้เฒ่าเหล่านี้ได้ล้อมเย่ฉางเกอโดยตรงและก่อรูปกระบวนท่าแปลกๆด้วยมือของพวกเขา รูปแบบแปลกๆปล่อยกระแสแสงลึกลับสองสามสายและรวมตัวกันเป็นรูปร่างขนาดใหญ่อย่างช้าๆ ทันใดนั้นพลังงานทางวิญญาณในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและพุ่งกระฉับกระเฉงไปในทิศทางของอาเรแปรเปลี่ยนเป็นรูปร่างของพีระมิดโดยตรง นี่คือการรวมกลุ่มของนิกาย Sunset Immortal ของพวกเขาเจดีย์ที่สวยงามสวรรค์และโลก อาเรนี้รวบรวมความแข็งแกร่งของพวกมันมากกว่าสิบตัว และด้วยการสนับสนุนของอาเร มันสามารถเพิ่มการโจมตีได้ร้อยเท่า ความแข็งแกร่งของมันใกล้เคียงกับอาณาจักรเทวะ พวกเขาไม่เชื่อว่าเย่ฉางยังคงสามารถต้านทานการโจมตีที่รุนแรงได้ เย่ฉางมองไปที่อาเรที่อยู่ข้างหน้าเขาและรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขาแค่บังเอิญต้องการทดสอบพลังของกฎแห่งแรง นี่เป็นโอกาสที่หายากสำหรับสาวกคนอื่นๆเมื่อพวกเขาเห็นเย่ฉางยืนอยู่ในแถวเหมือนคนโง่พวกเขาก็หัวเราะอย่างโง่เขลา ทันใดนั้นการสนทนาก็โพล่งออกมา เขาไม่ได้กลัวโง่ใช่ไหม เขายอมแพ้ในการต่อต้านโดยตรงพลังเวทมนต์ของผู้อาวุโสมากกว่าสิบคนที่เสริมรูปแบบอาเรสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ร้อยเท่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถต้านทานได้หรือเขากำลังมองหาปัญหากับนิกาย Sunset Immortal เขากำลังมองหาปัญหาในที่ที่ไม่ถูกต้อง อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เมื่อมองไปที่ฉากข้างหน้าสาวกหลายคนก็ตื่นเต้น ดูเหมือนนะว่าพวกเขาจะได้เห็นฉากเลือดสาดของเย่ชางในจุดนั้นแล้วเขารีบไปกระตุ้นนิกาย Sunset Immortal Sect ของพวกเขาราวกับว่าเขาไม่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป พวกเขาทำได้เพียงเฝ้ามองแต่ไกลและสัมผัสได้ถึงคลื่นแห่งความยิ่งใหญ่ที่มาจากรูปแบบอาเรกดทับพวกเขาจนหายใจไม่ออก แม้ว่าเย่ชางจะมีพลังสั่นสะเทือนแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรอดจากการโจมตีครั้งนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีเย่ชางกำมือขวาของเขาเป็นกำปั้นและมีแสงแปลกๆออกมาจากกำปั้นของเขา คลื่นของความผันผวนแปลกๆและแม้แต่พื้นที่เองก็เริ่มสั่น เขาชกที่อาเรด้านบนและอาเรเชิงพื้นที่ทั้งหมดระหว่างทางถูกบดขยี้ให้กลายเป็นความว่างเปล่าภายใต้การโจมตีครั้งนี้ บูม หมัดนี้ตกลงบนเจดีย์วิจิตรสวรรค์และปฐพีและในทันทีภายใต้สายตาของทุกคน เจดีย์วิจิตรงดงามที่พวกเขาคิดว่าไม่สามารถทำลายได้ก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จากนั้นมันก็กลายเป็นพลังงานจิตวิญญาณที่เต็มท้องฟ้าโดยตรง ในเวลาเดียวกันผู้อาวุโสหลายสิบคนต่างก็รู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้าน และแรงมหาศาลก็พุ่งเข้าใส่หน้าอกของพวกเขา ทันใดนั้นพวกเขารู้สึกราวกับว่าพวกเขาถูกสายฟ้าฟาด และพวกเขาก็บินไปกระจายเป็นแอ่งเลือดขนาดใหญ่ นี้ พวกเขาล้มลงกับพื้นและมองไปที่เย่ฉางซึ่งไม่แยแสมาตลอดด้วยท่าทางตกใจ พวกเขาพ่ายแพ้ต่อการโจมตีของอาเร นี่ไม่ใช่การโจมตีครั้งก่อนพวกเขาอาศัยพลังของอาเรมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถเอาชนะพวกเขาได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตามพวกเขาคือคนที่พ่ายแพ้ในที่สุด นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจ เป็นไปได้ไหมว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นพระเจ้า ฟอสาวกคนอื่นๆต่างก็คิดเรื่องนี้เช่นกันและการแสดงออกของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจ การจะไปถึงอาณาจักรนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย ย่อมเป็นไปไม่ได้สำหรับสาวกธรรมดา กล่าวอีกนัยหนึ่งเขาอาจมาจากนิกายโบราณหรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์บางแห่ง นี่มันน่ากลัวจริงๆ แม้ว่านิกาย Sunset Immortal Sect ของพวกเขาจะดูรุ่งโรจน์เมื่อเทียบกับนิกายที่มีอำนาจเหล่านั้น มันก็ไม่มีนัยสำคัญ มันง่ายเหมือนบทมด ในเวลานี้สาวกทุกคนมีสีหน้าตื่นตระหนกกลัวว่าพวกเขาจะกระตุ้นกองกำลังใหญ่บางอย่าง คุณผู้อาวุโสเหล่านี้ก็สูญเสียเช่นกัน แม้แต่การโจมตีที่รุนแรงที่สุดก็หยุดลง และพวกเขาก็ยังมีแนวโน้ม อีกฝ่ายทำจริงการที่คนคนหนึ่งจะบดขยี้นิกายหมายความว่าอย่างไร เย่ฉางได้ปลดปล่อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาก่อนหน้านี้ แต่เขาไม่พบร่องรอยของลี่มิเอโอลิงนั่นเป็นเหตุผลที่เขาถามผู้อาวุโสเหล่านี้ เขาจับคนโดยตรงและบีบคอด้วยฝ่ามือ เขาพูดอย่างเฉยเมยว่า นี่เป็นครั้งสุดท้ายหลี่เหมียวหลิงอยู่ที่ไหน เมื่อสายตาของผู้เฒ่าผู้นี้สบตากับเย่ฉางหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาคู่นี้เป็นเช่นไร ไม่มีอารมณ์ใดๆและไม่มีความผันผวนใดๆมันเหมือนกับหลุมดำที่มองลงมายังโลก ในเวลานี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขากำลังกลัว ที่ด้านหลังของภูเขา เนื่องจากด้านหลังของภูเขาเป็นพื้นที่ต้องห้ามของนิกาย พวกเขาจึงมีรูปแบบที่จัดตั้งขึ้นภายในเพื่อยับยั้งความรู้สึกทางจิตวิญญาณ เย่ฉางเกอเพียงแค่กวาดเล็กน้อยและไม่ได้ค้นหาอย่างระมัดระวัง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่ได้ค้นพบมัน จากนั้นเย่ฉางก็บินออกไปโดยคิดถึงทิศทางของภูเขาด้านหลัง ทิ้งสาวกที่งุนงงและผู้อาวุโสของนิกาย Sunset Immortal ไว้เบื้องหลัง ผู้เฒ่ารูโออัวเราควรทำอย่างไร เราต้องไม่ปล่อยให้โจรคนนี้ออกจากนิกาย มิฉะนั้นชื่อเสียงพันปีของนิกายของเราจะถูกทำลาย ผู้อาวุโสท่านหนึ่งแนะนำ ผู้อาวุโสรูโออัวเป็นคนที่สำคัญที่สุดในบรรดาผู้อาวุโสเหล่านี้ และผู้อาวุโสคนอื่นๆมองมาที่เขา แน่นอนว่าเขารู้เรื่องนี้เช่นกัน แต่เย่ฉางเอ๋อแข็งแกร่งเกินไปแม้แต่ผู้นำนิกายของพวกเขาก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ ท้ายที่สุดแม้แต่ผู้นำนิกายของพวกเขาก็ไม่สามารถทำลายอาเรที่พวกเขาใช้ได้ และชายหนุ่มคนนี้ก็ขยี้พวกเขาอย่างไม่ตั้งใจ เขาไม่ได้แข็งแกร่งกว่าผู้นำนิกายของพวกเขาหรือ ทันทีที่พูดคำเหล่านี้ทุกคนก็เงียบ ชายหนุ่มคนนั้นได้บทขยี้นิกายด้วยตัวเขาเองจริงๆ หากพวกเขาไม่ได้เห็นด้วยตาตนเอง ก็ไม่มีใครเชื่อว่าบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะมีอยู่ในโลกนี้ แล้ว ในขณะนี้เสียงระเบิดดังก้องไปในอากาศ ขั้นกลางของอาณาจักรเทพในที่สุดฉันก็ทำสำเร็จ